สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ตักกี้นะคะ วันนี้เรามาพบกับ Ford ตักกี้ค่ะ โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย วันนี้จะพามาชมรถรุ่น 4 ประตูสปอร์ตค่ะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีด 170 แรงม้าเลยคันนี้นะคะ มีแต่งอะไรบ้างคันนี้เป็นของพี่มาโนดค่ะ FC จากจังหวัดระยอง สีส้มคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,069,000 บาท เท่านั้นเองได้ขับ 4 ไปด้วย อันแรกเลยที่แต่งนะคะ คือฝากระโปรงนะสีส้มๆแบบนี้ใส่ฝากระโปรงนะคะ เป็นคำว่าเรนเจอร์อักษรนูนๆแบบนี้สีดำค่ะ ตัดกับสีรถเป็นอย่างดี ขยับลงมาในส่วนของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor V6 เลยนะ ก็จะเป็นตัวหนังสือฟอร์ดค่ะ ขอบสีส้ม สีเดียวตัวรถเลย และยังมาพร้อมกับไฟ 3 จุดสีส้มๆแบบนี้นะคะ ขยับลงมาที่กันชนด้านหน้า กันชนด้านหน้าของเราใส่เป็นกันชนเหล็กของ HAMER ตัวนี้ดุดันแข็งแกร่งไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวกันชนตัวนี้มีพร้อมไฟ double light มาให้ด้วยตรงที่กันชนค่ะ ไฟ double light ตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกมาอยู่ด้วยในตัวนะคะ และที่สำคัญเลยตัว HAMER ตัวนี้นะ จะมีห่วงเหล็กลากแบบนี้มาให้แข็งแกร่งแข็งแรงด้วยนะคะ และที่ลูกค้าใส่เพิ่มเติมคือ จะเป็นกันแข้งด้านล่างค่ะ เป็นกันแข้งสีแดงของ HAMER เลย ตัวนี้จัดว่าเด็ดมากคันนี้แต่งดูดีดูดุดูโหดดูสวยมากๆเลย และด้านข้างใส่คิ้วล้อ 6 นิ้วแบบหมุดเงินแบบนี้ เสริมความหล่อความดุไม่เหมือนใคร คันนี้ยกสูง 2 นิ้วค่ะ เปลี่ยนปีกนกปรับองศาและกันโคลงของ Profender ใส่ลูกหมากกันโคลงแล้ว ขับขี่มั่นใจด้วยและยิ่งสำคัญคือใส่ปีกนกปรับองศาแบบนี้นะคะลดการกินหน้ายาง ขับขี่ได้นิ่มนวลขึ้น ขับขี่ได้ smooth ขึ้นแน่นอนนะแม็กกับยางค่ะ เป็นแม็กกับยางขอบ 20 ออฟเซ็ตลบที่ 44 ลายสีดำนะคะตัดขอบด้วยก้านสีเงินแบบนี้เลย ส่วนยางคันนี้เด็ดจริงเป็นยาง AMP ค่ะ ขนาด 33 12.5 R20 เป็นยาง MT หรือยาง mud terrain นั่นเองนะลูกค้าเลือกลายเองค่ะ เรามีลายให้เลือก ด้านข้างนะคะ เริ่มจากที่บันไดด้านข้างก่อนเลย บันไดด้านข้างนะคะ เราใส่เป็นบันไดข้างเหล็กของ HAMER ค่ะ ตัวนี้มีกันลื่นมาให้ด้วยแบบใหม่เลยนะคะรับรองว่าขึ้นรถนะคะไม่ลื่นแน่นอนนะคะ และที่สำคัญคือมีไฟส่องสว่างด้านล่างนะคะ ที่บันไดให้ด้วยส่องสว่างให้เห็นเวลากลางคืนนะคะไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ด้านล่างก็แล้วแต่มองเห็นแน่นอน เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ เป็นคำว่า Ranger เรามีสติกเกอร์ให้ลูกค้าเลือก100กว่าลาย100กว่าแบบนะคะ มากเลยนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนนะในส่วนของฟอนต์หนังสือได้ เปลี่ยนสีสติกเกอร์ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย ขยับมาที่เบ้ามือเปิดประตูกันรอยนะคะนี้ตักกี้แถมติดตั้งใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มและกันสาดติดตั้งแล้วราวหลังคาตัวนี้เราใส่เป็นราวหลังคาสีดำนะคะให้กับลูกค้าเพิ่มความสวยไปอีกแบบเลยมาดูนะคะในส่วนของ roll bar เหล็กด้านหลังคันนี้จัดว่าเด็ดค่ะ roll bar เหล็กของ HAMER นะคะทรงตะแกรงแบบนี้ไม่ธรรมดาค่ะ ตัวนี้นะจัดว่า อาจจะเป็นตัวท็อปสุดเลยก็ได้ เพราะว่าเขามีไฟส่องสว่างด้านท้ายรถ เวลาที่เข้าเกียร์ถอยด้วยนะคะ เป็นไฟสปอตไลท์เลย และไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มีมาให้อยู่แล้วสำหรับรุ่นกันชนรุ่น roll bar เหล็กของ HAMER ตัวนี้นะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้าย LED ท่อนบนนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะใส่ครอบไฟท้ายเข้าไป ดูโดดเด่นและสวยงามขึ้นมาทันทีเลยนะคะกับฝาท้ายตัวนี้นะคะ เว้นโลโก้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขามีกล้องถอยหลังมาให้อยู่แล้ว ใส่กาบฝาท้ายเข้าไปทำเป็นตัวหนังสือสีดำตัดขอบสีส้มสีเดียวตัวรถสวยมากๆนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของคำว่าเรนเจอร์ตัวนูนๆนะคะที่ฝากระบะท้ายให้กับลูกค้าอีกด้วย ดูดีโดดเด่นไม่เหมือนใครนะกันชนท้ายเหล็กของ HAMER เซตนี้นะคันนี้ใส่เป็นชุดเหล็กของ HAMER ทั้งคันเลยนะกันชนท้ายมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็มีห่วงเหล็กลากจูงโอเมก้าแบบนี้นะคะ มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ และที่สำคัญคือนี่เลยกันชนของเขามีไฟถอยเพิ่มเข้ามาอีก ปลอดภัยที่สุดนะ ไฟถอยเนี่ยคือเวลาที่ถอยหลังแล้วนะคะ ก็จะทำให้กล้องถอยหลังมองเห็นชัดเจนขึ้นในเวลากลางคืนนะคะ อันนี้ดีมากๆ ดีจริง ๆ นะคะ ใครอยากแต่งรถสวยๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้ หรืออยากได้รถรุ่นไหน ทักฟอร์ดพระนคร by ตักกี้ได้เลย เบอร์โทร 0944064224 add ไลน์ได้นะคะ โทรได้นะคะ อยากได้รถเท่ๆ รีบโทรเข้ามากันเลย โปรดีๆ แต่งสวยๆ แต่งโหดๆ แบบนี้ ฟอร์ดตักกี้เท่านั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้ตักกี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ